ค่ะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันใน บทเรียนที่5นะคะในเนื้อร้องที่ว่า นาคาม้วนหางกวางเดินดง พระนารายณ์ฤทธิลงขว้างจักร ช้างหว่านหญ้าหนุมานผานยักษ์พระลักษณ์แผงอิฐฤทธีนะคะ คุณครูได้รำให้ดูไปแล้วนะคะ1ครั้ง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะในท่าย่อยในการเชื่อมท่านะคะ เหมือนเดิมเราหมดด้วยโบกด้านขวานะคะ เริ่มต้นด้วยนาคานะคะ จีบที่อยู่ด้านหลังนักเรียนเคลื่อนมาด้านข้างลำตัวและหงาย หยิบจีบมือซ้ายใหม่นะประเท้าซ้ายเอียงขวา นาคา ครูเฉียงให้ 45 องศาอยากให้นักเรียนเห็นนะ จริงๆแล้วนักเรียนต้องหันด้านข้างนะ นาคา ยืดตัวขึ้นยืดนะ คว่ำจีบด้านขวาลงที่กลางด้านกลางเลยนะ มือซ้ายหงาย สมมุติว่าอันนี้เป็นหางนาคาคืออะไรคะ คือนาคนั่นเอง นาคา ม้วนหางก้าวเท้าซ้ายลง ศีรษะเอียงซ้ายนะคะแล้วหมุนตัวลง พร้อมทั้ง เคลื่อนมือด้านขวาลงมานะ เคลื่อนไหวพร้อมกัน ม้วนหาง จนมาถึง มือด้านซ้าย ลากเท้าขวามา ปะเท้าขวา กวาง เดิน ดงนะคะ กวางเดินดง หน้าอัดคือไม่เอียงนะเท้านะก้าวเท้าขวากวางเดินดง ต่อไปจีบล่อแก้วนะคะก้าวเท้าซ้ายมาด้านข้าง คว่ำล่อแก้ว พระ ยืด นารายณ์ หงายแก้วนะคะ พระนารายณ์ นะ ดูดีๆนะคะ เมื่อกี้มา พระ นารายณ์ก้าวขวาเอียงขวา คว่ำมือซ้าย หงายมือขวา ฤทธิ รงหันด้านซ้ายนะ ฤทธิรงกลับมาเอียง แตะ เออ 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 หมุนมาด้านขวานะคะ ก้าวเท้าขวา ล่อแก้วยังเหมือนเดิมม้วนมือขวาที่แง่ศีรษะมือซ้ายตั้งที่ชายพก ยืด คลายมือขวาออกตั้งวงมือซ้ายตั้งอยู่แล้วที่ชายพกเท้าซ้ายเอามาเดี่ยวเท้า ขว้างจักร นะคะขว้างจักร เออ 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 เออเออเอยเอาใหม่นะ นาง โทษที นาง คา ม้วนหางเออ เออ เอย กวางเดินดง พระ นารายณ์ ฤทธิ์ ที่ลงแตะ เออ เอย ก้าวควาง จาก เออ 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 เอยต่อไป วางเท้าซ้ายหงายมือซ้าย ช้างวาน ยา มือนี้หงายมือขวาหงายจีบตึง จีบทั้งสองมือย่ำเท้าขวา หนุมาน เอยนะ เอาใหม่นะโบกเออเออเอย ช้างวาน ยา หนุมานเอยกระทุ้งหลังเอิงเอิงเอยเอียงซ้ายถอนขวา ลอแก้วข้างขวา ผ่าน ยัก หนักหลัง พระ ลัก นะคะพระลัก ผ่าน ยัก พระ ลักย่ำเท้าขวาซ้ายขวา จีบคว่ำ แผง อิด ยืด ยุบเอิงเอยก้าวขวาเอียงขวาหงายมือขวาจีบซ้ายลิด ที โบกข้างขวา รับท่าพรมสีหน้า นะ น้อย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 นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อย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  น้อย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 นี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อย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  น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนะ นาฏยศัพท์ใน หน่วยนี้นะคะก็จะมีการเดี่ยวเท้าเหมือนเดิมนะเราเจอมาแล้วเราผ่านมาแล้วแต่ที่สำคัญคือการทำท่าตะลึกตึก นะคะตะลึกตึกเริ่มด้วยย่ำเท้าขวา โทษทีเริ่มด้วยย่ำเท้าซ้าย นะคะ ยก ได้ยินเสียงครูย่ำเท้าเป็นตะลึกตึกไหม ยกนะคะ ตะลึกตึกยกซ้ายซ้าย ยก ซ้ายซ้ายยก ซ้ายซ้ายยกนะคะในท่าอะไรพระ ลัก แพง อิด เอิงเอย ลิด ทีนะไปหัดทำนะคะตะลึกตึก สำหรับวันนี้ก็หมด ลงด้วยเท่านี้นะไปทบทวนเหมือนเดิมอัดคลิปเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ส่งมาที่ใต้โพสต์ด้านล่างนะคะก่อนจากกัน อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ